สวัสดีครับทุกคน โอ้โหแป๊บนึงขอลดเสียงเพลงก่อนนะครับ อ่ะ ทุกคนอะไรนะ นี่ทุกคนก็ผมได้บูด้าในอนิเมะ ได้บูด้าในอนิเมะ Fighter Simulator นะครับ นี่ สุ่มโหไม่ไม่คิดว่าจะได้นะครับ มีแค่สิบหกปีนะครับ เลี้ยว นี่ครับ ผมได้เฉยเลย เอ้าไม่ใช่ อันนี้เล่น เอ้า เอ่อ หายไปไหนวะ เอ่อ นี่ครับ โอเค bro ตึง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  เดี๋ยวเรามารีวิวบูด้ากันนะครับ มา มาเลย มารีวิวกันเลย นี่ ขอถอดเลนโกคุกอกก่อนเลยนะครับ ตืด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 นี่ เอ้า เรามาดูกันเลยนะ ว่าเราจะได้ไหม ตืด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 โอ้โห คนนี้ จี จี โห จี จี โอ้ เขาสุ่มได้ไงอะ จี จี อะ นี่ เรามารีวิวกันเลย สี่ สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ ปลด skill มาแล้วครับ ตุ๊บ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 โอ้โห เดี๋ยวผมจะทำให้เลเวลเยอะๆกว่านี้นะครับ จะได้โหดๆครับ โอ้โห เราได้บูด้ามา โห ใช้สิบห้าล้านครับ อ่ะ มารีวิวแค่นี้นะครับ <laughs> ได้บูด้ามาก็ขอรีวิวหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เออขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆของอ Anime Fighter Simulator ครับ กดไลค์ เออ ให้ได้สิบ สิบไลค์ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ